สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการแกะชุดนี้ไปนะครับ กับชุดงานก่อสร้างนะครับ ที่มีป้ายบอกด้วยนะครับ โอ้ มันน่าเล่นซะเหลือเกิน นี่มีคอนโซลรถมีดู นะมันน่าเล่นซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชุดนี้นะครับ แกะชุดนี้ดูนะครับ ว่าชุดนี้มันจะเป็นยังไง ผมยังไม่ได้เริ่มแกะเลยนะครับ เดี๋ยวว่าแกะนะครับ แกะก่อนนะครับปึ๊บ อ่า ว่าชุดนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเอาเอาขึ้นมาทีละหนึ่งตัวหนึ่งคันเลยนะครับ อ่า จากคันแรกเลยนะครับ เริ่มจากคันแรกก็จะเป็นรถขยะนะครับ อ่า เป็นรถขยะนะครับที่ เดี๋ยวเราจะเอาป้ายนี้ไปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะรีวิวคันนี้ชุดนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ชุดเหลืองอยู่ข้างหลังนะครับ อ่ารถขยะมาแล้วปีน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 เปิดท้ายได้ไหมปูดโอ้เขาเปิดท้ายได้ด้วยคน ทุกคนเขาเปิดท้ายได้ด้วย แล้วเขามีอะไรเอ่ย เรามาดูกันครับเขามีอะไรเอ่ย นี่ทุกคนเขามีรถเข็น เออเพื่อจะเข็นขยะมาทิ้งนะครับ โอ้มีไม้ฟาดมีรถเข็นนี่ครับนี่ มีชุด ทำความสะอาด นะแล้วก็ทำป้าย ว่า อย่าครับห้ามห้ามห้ามนะครับถนนลื่นนะครับถนนลื่น แล้วก็จะมีนี่มาอีกคันนึงครับปึ๊บปึ๊บเป็นคันที่สอง โอ้ อย่างสวยงาม ปิชเออนี่ โอ้โห ไม่สวยอย่างนี้อ้าว อ่าแล้วก็มีอะไรต่อครับ มีอะไรต่อโอ้มีถังนะครับมีถัง แล้วก็มีป้ายว่า stop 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 แปลว่าหยุดนะครับ stop แปลว่าหยุด มีถังมีอะไรอีก โอ้มีถังมีที่ ยกอ่า อ่าเผื่อมีรถยกนะครับนี่รถยกก็จะมายกได้นะครับ ใส่เห็นไหมครับ ปื๊ด เห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหมครับปั๊บ รถยกก็จะยกขึ้นอย่างนี้นะครับปึ๊บโอ้โห แจ่มจริงๆเลยนะครับกับชุดนี้ นี่ กล้องอาจจะไม่นิ่งนะจ๊ะหนูๆที่ทำงานคนเดียวก็จะมีรถมาแบบนี้อีกหนึ่งคันนะครับนี่ เขาก็จะมีขนมา แล้วก็มีตักรถเทียบนี่อ๋อนี่ครับตักมานี่ปุ๊บ แล้วก็ ตักไว้อย่างนี้นี่เอง อ่านี่ใส่ถังได้ด้วยอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับนี่ อย่างนี้เองนะครับหนูๆน้องๆ แล้วก็จะมีที่ครับ ถังขยะ recycle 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 ครับ เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเราจะมาดูรถก่อนต่อไปว่าจะมีรถอะไรอีกนะครับไว้เข้า